แล้วเขาเดือดเกิน ตายซะ ตาย3-3ไปแล้ว <laughs> น้องพอแล้วน้องอย่าเย็นดิ ตายพี่เหอะตาย ดูดมาโดน ไป
โอเคครับพี่ก็ขอกล่าวสวัสดีน้องๆ FC ทุกคนนะครับวันนี้พี่ก็จะมาเล่นเป็นดาบเรนโกคุนะครับผมก็มีน้อง FC เขาคอมเมนต์มาว่าให้พี่เล่นดาบเรนโกคุให้ดูหน่อยนะครับผมโอเคครับวันนี้พี่ก็จะมาเล่นให้ดูนะครับก็ ฝากกดแชร์กดไลค์แล้วก็กดติดตามให้พี่กันด้วยละกันนะครับผมวันนี้ก็จะมีคอมโบ หมัดซุปนะครับแล้วก็เป็นผลมืดแล้วก็เป็นดาบเรนโกคุนะครับ แล้วก็ คาบุชะ นะครับผม ก็สายที่พี่เล่นนะครับก็เป็น สายดาบนะครับเดี๋ยวเราไป ดูกันเลยนะครับว่าพี่จะรอดหรือพี่จะร่วงนะครับผมไปเลย โอเคครับวันนี้ตอนนี้พี่ก็เจอคนหนึ่งด้วยแล้วนะครับแป๊กกูเกือบตายเลยมาถึง โคตรโหดเลยนะครับมาเดี๋ยวเรา แป๊กเดี๋ยวพี่ขอโจ้ไปก่อนเอ้ยเดี๋ยวพี่ขอโจ้ไปก่อนแล้วกันนะครับหิวเลือดก่อนแป๊กไม่ได้พูดอะไรเลย เอาพี่ละ พ่อหนุ่มเอ้ยแป๊กเดือดเกินทุกคน แล้วเขาเดือดเกิน ก็1คิวไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม ถ้าจะไม่ได้ด่าพี่นะครับเฮ้ยมันมาแล้วมันมาแล้วเฮ้ยโปมันอะเฮ้ยไม่ใช่ เราเข้ามาแล้วนะครับทุกคน นี่กูใส่ให้กูเสิร์ฟ เฮ้ย เฮ้ยเซิร์ฟ ping เอ้าทำไมมันมืดๆแปลกๆวะ โดน เฮ้ยไม่หลบได้ เซิร์ฟไปโคตร ping แอดมินไม่ดูเซิร์ฟเลยเหรอวะ เฮ้ย จะตายแล้วจะตายแล้ว นี่ตายซ่าน้อง สวนไป เฮ้ยเอาเฮ้ย เอา เฮ้ยเซิร์ฟโคตร ping ทุกคน พี่โดนล้านแน่เลยเดี๋ยวอะ แม่ง ตายซะ ไม่มีอะไรเล่นแล้วอะ อย่าเอาคาบูชาอัดหน้าไปแล้วกันนะครับทุกคน แม็กเซิร์ฟก็โคตร ping เลยนะครับช่วงนี้เป็นไรก็ไม่รู้นะครับหรือเป็นที่เน็ตพี่ก็ไม่รู้นะครับ อุ้ยแม่ง เฮ้ยไปโดนแบ็คเบื่อขี้เหรอฮะ อุ้ยโดน แล้วน้องคนนี้เขามายืนทำไมวะน่ะ คนเขากำลังหนึ่งหนึ่งกันอยู่เฮ้ย สวน จะตายแล้วจะตายแล้ว อย่าบอกนะเรารัด
โอ้โหไปดู cancel skill ตาย3 3 3ไปแล้ว <laughs> น้องพอแล้วน้องอย่าเย็นดิ อุ้ย จะตายแล้วเฮ้ย ตายพี่เหอะตาย มา ขอทีละตัวนะไม่เอาลุมเด้อทุกคนเดี๋ยวกูไปลาดแม่งดูดิจะตายแล้วนะครับ ไล่ลาดแม่งเลยเฮ้ยโดน โอ้ไม่ถึง <laughs> ไล่เลยนะครับ ไอตัวนี้ปะ แม่งหลายมีหลายตัวเกินอ่ะเอาตัวไหนดีอ่ะ อุ้ยโดนอยู่ดูด ดูดมานี่ โดนปะไม่โดนว่ะ โอ้ย โดนเอง มันจะตายแล้วอ่ะมันหนีพี่เลยอ่ะเอ้า เฮียเวลน้อยนี่ว่ะ ไม่โดนอะไรเลย มานี่มานี่มานี่ โดนปะ อุ้ยเชี่ย ชิบหายละ มานี่น้องมานี่ ไปไหนวะ อันนี้ไง มันมุมแคบนะครับแม่งเล่นยากชิบหาย อยู่ด้านหลังเฮ้ย โดน ไอ้ต้นไม้บักอีกแม่งมุมบักโอ้ อุ้ย พี่ไปหาที่กว้างๆเล่นดีกว่านะครับแม่งแคบเล่นยากเกินอ่ะเล่นยากจัด นี่ โดน ทางไหนวะ เอา จะตายแล้วนะครับ อุ้ย ไม่อย่าโดนลัดโอ้โหเฮ้ย ไปโคตรเร็วบนสายฟ้า โดนมาโดน ไป ไปฆ่าหัวฟรีนะครับ ไม่ฟรีหรอก GG ละกันGG ไปเลยละกัน เอา อย่างนี้นะครับทุกคน ดูดิโป โอ้โหโคตรไก่ เจอโปนะครับ ไอ้โคตรงง นี่โดนน้องเขาโดนไปละ <laughs> หนึ่งทีนะครับทุกคน นี่โดนมาโดนไม่โดน แม่งว่าวทุกอย่างว่าวทุกอย่างจริงจริงด้วยว่าวทุกอย่างนะครับ โดน นี่ อ๋อทำไมไม่โดนอ๋อ what มันควรจะโดนนะเฮ้ยเมื่อกี้อะแต่มันไม่โดน ดูด ไม่โดนอีก ไม่โดนอีก มานี่มานี่มานี่ขยับมานี่ มีผลไฟด้วยเหรอวะ โอ้โหแบ็คคิวแบ็คโคตรเวอร์มองไม่เห็นอะไรเลย ผิวอยู่ทุกคนผิวอยู่ โดน เฮ้ยแม็กเปิดไอคิดหลบโคตรเอา มองไม่เห็นอะไรเลยขึ้นใครวะ โดน ขอผู้ชายไป โดนปะ เฮ้ยทำไมมันปิงยังอ่ะ พี่ปิงหรือว่าอะไรวะน่ะ ดูดิเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ปิงเหรอ แล้วเขาปิงเหรอดูดิดูดิดูดิ ดูนะ น่ะเนี่ย บอกนะมันจะมีตัวมาแจมมาเปล่า อย่านะอย่านะ โอ้แม่ง เหี้ยตัวเสือกมาอีกละ เอามันก่อนดิปะไอ้ผลไฟเนี่ยฮะ มึงนี่หน่อยเด็กเวนมานี่ โอ้ไม่โดนอีก ฮะ อ้าวน้องเขาไปไหนแล้วอ่ะน้องเขาโดนอะไรอ่ะโดนเตะออกจากเซิร์ฟเหรอ คนเมื่อกี้อ่ะ เซิร์ฟ ping หรือว่าอะไรวะ ไม่รู้เหมือนกันนะครับทุกคน
อ้าว โอ้โหกูตบไก่อีกแล้วโอเคครับสำหรับคลิปนี้พี่ก็ขอ พอเพียงเท่านี้นะครับผมไม่ก็บวกกับน้องเข้ามาโคตรนั้นก็หลุดไปแล้วนะครับโอเคครับถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้พี่กันด้วยแล้วกันนะครับผมใครที่อยากให้พี่ทำคลิปอะไรก็คอมเมนต์กันมาได้นะครับผมสำหรับวันนี้พี่ก็ขอลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับไว้เจอกันใหม่ EP หน้าเด้อไปละ